เออพี่รถฟอร์ดว่ะฟาร์มเราเยอะเลย
โอ้ยสวยด้วยเนี่ย โอ
ครับอยากได้สักคันไหม
้ เอาสามคันเลย
เออ <laughs> โอเค
ครับสวัสดีครับ ผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะฮะวันนี้พาฟอร์ดมาตะลุยฟาร์ม ที่เขาเลี้ยงสาหร่ายองุ่น แล้วก็เจออีกตัวหนึ่งสดๆร้อนๆที่เกษตรกรเพิ่งมาเลี้ยงนะครับ ก็คือ เป็นสาหร่ายผักกาดทะเลนะเราไปดูกันดีกว่าครับ ตัวใหม่เลยตัวนี้เขาเรียกว่าสาหร่ายผักกาดหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยอืมโออืมอืมอืมเริ่มเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ฟาร์มเนี่ยโอ้เริ่มได้ขายหรือยังกิโลเท่าไหร่เนี่ยกิโลละ600นี่แสดงว่าฟาร์มแห่งนี้ถือว่าเป็นเกษตรกร
ผักกาดทะเลครับจะเป็นใบๆครับคล้ายๆสาหร่ายวากาเมะ แต่ว่าอันนี้เราเพิ่งจะฉีกเพื่อขยายพันธุ์ครับเขาก็เล้ยยังใบเล็กอยู่เพราะว่าการขยายพันธุ์ของเขาคือเราจะต้องฉีกใบเขาให้เขาเล็กลงเพื่อที่ว่าเหมือนไปกระตุ้นเซลล์กระตุ้นเซลล์ตรงที่เขาจะ แตกใบยังไม่ได้มีเปิดเผยยังไม่ได้ให้เพาะเลี้ยงในประเทศไทยของที่ฟาร์มหนูเริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤษภาครับเพิ่งที่ผ่านมานี่เองครับเริ่มขายได้บ้างแล้วครับถ้าหนูขายเป็นขีดขีดละ70ครับแต่ถ้าเกิดเป็นกิโลกิโลละ600ครับครับใช่ครับอันนี้คือของที่เพชรบุรีจะมีแค่3ฟาร์มที่ได้เป็นฟาร์มเครือข่ายฟาร์มต้นแบบก็คือของหนูก็จะเป็น1ใน3 ที่เริ่มเพาะเลี้ยงแต่ว่าฟาร์มอื่นๆก็คือยังไม่มีใครได้เพาะเลี้ยงเพราะว่าเขายังไม่ได้เผยแพร่แล้วก็ยังไม่ได้ให้ส่งเสริมให้คือผอ.ประพัฒน์นะครับคือท่านเหมือนกับว่าอยากส่งเสริมให้เพาะเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ท่านก็เลยเหมือนกับตั้งฟาร์มขึ้นมา3ฟาร์มที่มีศักยภาพที่จะเลี้ยงได้ก็คือเอามาให้ลองทดลองเลี้ยงดูก่อนว่าจะได้ผลไหมขายได้ไหมทำได้จริงไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าทำได้จริงคือเขาก็จะเริ่มส่งเสริมให้เกษตรกรรายอื่นๆทำแต่ว่าตอนเนี้ยคือยังไม่ได้เริ่มที่จะเปิดในปีหน้าคือครับในปี 66ตัวสาหร่ายตัวเนี้ยเขาจะเด่นเรื่องเอาไปทอดทำเป็นเหมือนเทมปุระครับแล้วก็จะเอาไปทำเป็นลักษณะเป็นซุปเหมือนพวกซุปมิโซะของญี่ปุ่นครับแล้วก็จะเอาไปทำเป็น
รายแรกแรกที่มาปลูกอันนี้ใช่ไหมครับเป็นถ้าคิดเป็นเกษตรกรอืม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 ครับอืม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 อ๋ออ๋อเทมปุระอืมอืมกินดิบไม่ได้โอ
เกี่ยวกับพวกโลสลัดโลหรืออะไรเงี้ยแต่เขาต้องทำสุกเพราะว่าตัวใช่ครับพอกินดิบแล้วเขาจะขมแต่พอเวลาโดน้ความร้อนปุ๊บคือความขมจะหายไปเลย
จะหวานแทน
อืม
ครับเขาก็จะคือทานเหมือนสาหร่ายแบบปกติทั่วไปที่เราใส่ในต้มจืดอะไรแบบนี้ลักษณะจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตัวเนี้ยจะมีความต่างคือจะมีโปรตีนสูงมากครับ
อืมอืมโปรตีนสูงขนาด
แล้วไปส่งที่ไหนลูกค้าเราลูกค้าเราที่ไหนอืมอืมอืมโอ
อ่ะก็คือเป็นส่วนมากกลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาทานเวย์โปรตีนครับแล้วก็เหมือนกลุ่มทานคลีนสุขภาพทานสลัดอะไรแบบนี้ครับแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเลี้ยงปลาทะเลครับใช่กลุ่มเลี้ยงปลาทะเลก็คือเขาจะต้องการเอาตัวสาหร่ายตัวเนี้ยเอาไปบำบัดน้ำเอาไปเหมือนกับว่าดูแลเรื่องระบบน้ำของเขาในบ่อโดยที่เขาไม่ต้องใช้สารเคมี
้อืมอืมอืม ครับนี่1 ใน 3ของฟาร์มเอกชนฮะที่ศูนย์วิจัยพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเพชรบุรี ซึ่งผอ.ต้นรั่วคุณประพัฒน์กสวัสดิ์พัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยบอกว่าจะส่งเสริมจริงๆนะปีหน้าครับ
แล้วตัวต่อไปที่เราจะส่งเสริมใน ปี 66 นี้ก็คือได้แก่สาหร่ายผักกาดทะเลตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะเลี้ยงใน น้ำทะเลเช่นเดียวกับสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ แล้วก็เป็นน้ำความเค็มประมาณ 30 ppt นะครับ แล้วก็จะมีข้อดีตรงนี้ว่าอายุการเลี้ยง จะสั้นก็คือประมาณ 3 สัปดาห์ ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ และผลผลิตเนี่ยก็จะ ค่อนข้างจะคุ้มก็คือ เราลงต้นพันธุ์ไปนู้น1กิโลเนี่ยจะเก็บผลผลิตได้ประมาณ2กิโลโดยประมาณนะครับ แล้วก็เป็นการเลี้ยงในระบบ ง่ายๆนะครับ ใช้ ถังไฟเบอร์ หรือถังพลาสติกในขนาดเล็กก็สามารถเลี้ยงได้อย่างเช่นถัง 500 ลิตรนะครับ ก็เลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้พวกน้ำหมัก หรือจะใช้พวกปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยสูตรไฮโดรโปนิกในการเลี้ยงก็ได้เช่นกันนะครับ ขึ้นอยู่กับฟาร์มมีจุดประสงค์ในการขายในรูปแบบไหนนะครับ
ครับตลาดมีความต้องการส่งไหมครับ
ครับสำหรับตลาดของสาหร่ายผักกาดทะเลเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังทำตลาดอยู่นะครับ ซึ่งผักกาดทะเลเนี่ยเราจะไม่นิยมรับประทานสดเรา จะนำไปผ่านการ ปรุงสุกหรือผ่านการแปรรูปนะครับ ก็ สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดนะครับ อย่างเช่นเราสาหร่ายสดเนี่ยไปผ่านความร้อนเนี่ยก็จะสามารถนำไปทำพวกซุปใส่ คล้ายๆกับแทนสาหร่ายวากาเมะได้นะครับ หรือนำไปประดับจานหรือนำไปห่อ ในเมนูต่างๆนะครับ นะหรือการนำไป อบแห้ง ก็สามารถทำเป็นสาหร่ายแผ่นได้ อย่างเช่นของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีงานวิจัยของมหาลัยต่างๆ ที่เขาจะนำไปผสมในพวกข้าวเกรียบหรือพวกไอศครีมนะครับ
ครับหลังจากที่เสร็จภารกิจจากฟาร์มสาหร่ายที่ตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลม เรามุ่งหน้าสู่ สวนชมพูเพชรสายรุ้งฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ส่วนรายละเอียดนั้น ต้องพบกันในโอกาสต่อไปครับ